ไปดูกันที่กิจกรรมของคณะลูกเสือเนตรนารีกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ชีวิตค่ะ ร่วมการแสดงพลังความจงรักสามัคคีนะคะในงานชุมนุมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกค่ะ โดยเมื่อวานนี้ที่สนามกีฬาติณสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์สมาชิกวุฒิสภาและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะได้มีการเปิดงานชุมนุมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกลูกเสือจิตอาสาทำความดีรวมใจภักดีเทิดไท้องค์ราชันภาคใต้และภาคใต้ชายแดนค่ะซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มิถุนายนโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็มีลูกเสือเนตรนารีรวมไปถึงผู้บังคับบัญชาคณะกรรมการค่ะเข้าร่วมจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้และลูกเสือต่างประเทศทั้งมาเลเซียอินโดนีเซียบรูไนกาตาร์เข้าร่วมกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน สำหรับกิจกรรมนะคะที่จัดภายในงานก็ประกอบด้วย สอง กิจกรรมหลักค่ะได้แก่กิจกรรมการชุมนุมลูกเสือและสวนสนามโดยกำหนด ห้า วัน สี่ คืนใน ห้า พื้นที่ทั่วประเทศได้แก่กิจกรรมหลักกิจกรรมยามว่างกิจกรรมพิเศษและกิจกรรมการประกาศเจตนารมณ์ลูกเสือจิตอาสาทำความดีรวมใจภักดีเทิดไท้องค์ราชันส่วนกิจกรรมที่สองก็คือกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์อีกหนึ่งความน่าสนใจก็คือหลังการเสร็จสิ้นงานชุมนุมค่ะลูกเสือเนตรนารีที่เข้าร่วมนะคะจะต้องไปขยายผลชักชวนเพื่อนลูกเสือไม่น้อยกว่า สิบ คนร่วมปฏิบัติงานจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่ของตนเองไม่น้อยกว่า ห้า ครั้งภายในระยะเวลา สาม เดือนค่ะโดยจะให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นผู้รับรองการปฏิบัติงานเมื่อปฏิบัติงานจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์ครบตามเงื่อนไขก็จะมีการศึกษารายงานนะคะรวมไปถึงการรายงานผลดังกล่าวไปยังสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพื่อขอรับแบตค่ะลูกเสือจิตอาสาทำความดีรวมใจภักดีเทิดไท้องค์ราชันค่ะ